สวัสดีครับวันนี้เราก็มา เช็ค Diagnostic ของ โอ บี ดี วัน กันนะครับ ที่เป็นการเช็คโค้ดดูของเครื่องยนต์รุ่นเก่าที่จะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี้จะอยู่ในพวกรถเก่าๆนะครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่าๆ ถึง สองพัน ต้นๆนะครับ จะเป็น โอ บี ดี วัน นะครับ ใช้ Diagnostic Tool แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของ Toyota นะครับ ก็ เขาจะมีขั้วบอกตามตำแหน่งเลยนะครับ ถ้าเราเปิดฝามาก็ ตามตำแหน่งนี้เลยนะครับผม นะ โอเค เราทีนี้การ ช็อตขั้วเพื่ออ่านโค้ดเนี่ย เราก็ จะทำได้ดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาสายไฟหนึ่งเส้นนะครับ มาช็อตขั้วกันนะครับ ซึ่งเราจะช็อตขั้วที่ ขั้ว ที่ T ที อี หนึ่ง นะครับ ที อี หนึ่ง และ อี หนึ่ง นะครับ คือเราจะเอาสายไฟเส้นนี้ ต่อเข้าหากันนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาทำดูนะครับผม ผมก็ได้ทำการช็อตขั้วไปที่ขั้ว ที อี หนึ่ง และ อี หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูหน้าปัดกันนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ อ่า เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้ ติดโค้ดอะไรบ้างนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ เห็นไฟเครื่องยนต์กระพริบไหมครับ เป็นจังหวะ นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็น ว่าเช็คเอนจิน รุ่นเก่าก็จะทำแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาต่อกันนะครับสำหรับ การช็อตเช็คขั้วของ Diagnostic Tool รุ่นเก่าที่เป็น โอ บี ดี วัน นะครับ นี่ผมก็ ต่อไปที่ขั้ว ที อี หนึ่ง แล้วก็ อี หนึ่ง นะครับผม แล้วเรามาดูหน้าปัดกันนะครับ ว่าไฟกระพริบบอกรหัสอะไรเราบ้างนะครับ เมื่อคืนผมได้ทำการช็อตขั้วไปแล้วนะ ได้โค้ด ยี่สิบสอง กับโค้ด สามสิบเก้า มา โค้ด ยี่สิบสอง เนี่ย ผมเข้าไปดูใน Google เขาบอกว่าเออวงจรเซ็นเซอร์ของ เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำเนี่ยขาดครับ ก็ขาดจริงๆ เพราะว่าอุณหภูมิน้ำเนี่ยมันแตกนะครับ ของเก่ามัน ของเก่า ของเก่าอยู่ไหนวะ ของเก่ามันจะหักแล้วนะครับ แล้วก็โค้ด สามสิบเก้า ก็มาร้องตัวนี้นะครับ มีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ เดินเบานะครับ เซ็นเซอร์เดินเบา เดี๋ยวผมหาไฟฉายมาส่องก่อน มีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์เดินเบาตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์เดินเบาแล้วก็คอคันเร่ง มีการลัดวงจรหรือว่าขาดวงจรนะครับ ถอดยากมากครับผม นี่เซ็นเซอร์น้ำนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ นี่เรามาดูกัน ว่าเครื่องมันบอกอะไรเรานะครับ หนึ่งนะครับ ผมก็ได้ <coughs> ดู ว่ามันร้องอะไร มันไม่ร้องนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมา ทำอีกวิธีหนึ่งก็คือ สมมุติว่า ถ้าไฟ โอ บี ดี ที่หน้าปัดหลอดไฟขาดนะครับ เราก็มีอีกหนึ่งวิธีที่เราจะรู้ได้ว่า ไฟเขาได้ต่อมาหรือเปล่านะครับ เราก็มาเช็คตรงนี้เลย คือเราหา test lamp test lamp ก็คือ test lamp คือตัวนี้นะครับ <coughs> test lamp ของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การ test lamp เนี่ย เราก็เอา สายไฟอีกหนึ่งเส้นเนี่ย ที่มี <coughs> ที่มีหลอดไฟเนี่ย มาดูนะครับ เอามาเสียบกับขั้วบวก B นะครับ ขั้วบวก B ก็จะอยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็ไปเสียบกับขั้วที่ W นะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ มันเป็นการอ่านรหัสนะครับ ไฟที่กระพริบเป็นจังหวะนี่คือรหัสบอกนะครับ หนึ่ง สอง นะครับนี้หลักสิบนะครับ หนึ่ง สอง อันนี้หลักหน่วยนะครับ ได้โค้ดยี่สิบสองมา หนึ่ง สอง สาม อ่า นี้หลักหน่วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้โค้ดสามสิบเก้ามานะครับ แล้วก็เขาก็จะเริ่มบอกอีกทีนึงครับ หนึ่ง สอง นี้หลักสิบ หนึ่ง สอง หลักหน่วยนะครับ โค้ดยี่สิบสอง หนึ่ง สอง สาม อันนี้โค้ดหลักสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้โค้ดสามสิบเก้านะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็ติดโค้ดยี่สิบสองกับสามสิบเก้านะครับ ผมก็ได้ พอดี ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยนะครับ ลำบากนิดนึงนะครับ ไอ้ที่ผมจิ้มอยู่เนี่ย คือ test lamp นะครับ ที่ผมบอกไปก็คือ จิ้มเข้ากับขั้วบวก B แล้วก็ขั้ว W นะครับ ที่ผมจิ้มอยู่นี่คือขั้ว W นะ ส่วนสายไฟเส้นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นขั้ว ที อี หนึ่ง แล้วก็ อี หนึ่ง นะครับ ที่เป็นการเช็คโค้ดนะครับผม นะครับ ผมจะถอดละ นี่ ขั้วบวก B และ W นะครับ ตะกี้ที่ผม ได้ ทำให้หลอดไฟกระพริบ แล้วก็ ขั้ว อี หนึ่ง แล้วก็ ที อี หนึ่ง นะครับ โอเคครับผม